สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วัน หยุด วันเสาร์ค่ะ แต่กว่าจะได้ลงคลิปก็วันจันทร์อังคารนู่นแหละค่ะ พอไปโหลดที่ทำงาน วันนี้Thitaอยากกินไก่ต้มน้ำปลา ได้ไก่มาโลกับหกขีดค่ะ เมื่อวานลดราคาโลละยี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้ก็ บวกกันไปนะคะ โลหกขีด ไม่แพงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำไก่ต้มน้ำปลากันค่ะ จะล้างทำความสะอาดไก่นะคะ เครื่องปรุงของเราก็มีข่าตะไคร้ ที่ตาไม่มีต้นแล้วนะคะ แต่เก็บอันนี้ไว้ ใช้แทนได้ค่ะ เดี๋ยวต้องไปร้านไทยไปซื้อ รากผักชีใบมะกรูด เอาทุกอย่างบุบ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 ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปใส่ในหม้อต้มค่ะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งถ้วย ซอสปรุงรสหนึ่งถ้วย แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็เอาส่วนผสมใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ซีอิ๊วดำตามไปค่ะ สองช้อน แล้วก็เครื่องทั้งหมด ใส่ลงไป แถมกระเทียมไปสองเม็ด แล้วเราก็ปิดฝานะคะ รอน้ำเดือด เดือดแล้วนะคะ อืม หอมมากเลย เราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ ตุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วเราก็ต้มประมาณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตอนเสร็จ นี่ค่ะ Thita มีพริกอยู่นิดหน่อย มันหนาวแล้วเมื่อคืนนี้อากาศติดลบ ดีนะที่ยกเข้ามาบ้านตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว พริกสดๆจากสวนค่ะ มีอยู่หลายต้น แต่ว่าต้นนี้กำลังจะแดง กำลังจะ อืม เสียดาย ไม่อยากเก็บเลยนะคะเนี่ย สวยดี อืมปีหน้าต้องเพาะแต่เนิ่นๆค่ะ จะได้ทันหน้าร้อน ปีที่ ปีนี้ Thita เพาะช้า สักกำมือหนึ่ง อืม ไปค่ะ เราไปตำน้ำจิ้มกัน เครื่องปรุงของ Thita ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ น้ำจิ้ม ชูรส เกลือ กระเทียม กะ กระเทียม ข่า Thita ใส่ข่าด้วยค่ะ อยากให้มันแบบหอมๆ เผ็ดๆ ร้อนๆ แล้วก็พริกค่ะ ตำค่ะ ตำ ชูรส ใส่ไปเลยค่ะ เกลือ ตำไปเลยค่ะ ทุกอย่าง
บีบมะนาวปรุงรสค่ะ ได้กลิ่นมะนาวแล้วน้ำลายแตกค่ะเพื่อนๆ น้ำปลานิดนะคะ ใส่น้ำเชื่อมค่ะอย่างไม่ได้ละลายง่ายๆเปรี้ยวหวานเค็มแต่เปรี้ยวนำค่ะ น้ำซุปที่เราต้มไก่นะคะใส่ไปค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ อืมหอมปลาอร่อยแซ่บหลายค่ะ อืมหอมข่าค่ะ เกลือเมืองนอกเขาไม่เค็มนะคะใส่ไปช้อนไม่รู้สึกอะไรค่ะ ไก่เราสุกแล้วนะคะ ชิมค่ะชิม อืมเดี๋ยวไปที่แล้วขอน้ำนิด ไก่ขาวนี่อร่อยค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดมากด้วย อืมน้อยหมดอืม
ไก่เราสุกแล้วค่ะ เรามาตักออกจากหม้อกัน อยู่เรียบร้อยเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ น่ากินไหม มาค่ะเพื่อนๆมากินกันค่ะ ไม่ต้องหั่นแล้วค่ะมันเปื่อย นี่ ไก่เมืองนอกเปื่อยดีดีมันไม่ใช่ไก่เหนียวค่ะ ล่อนเลยค่ะโอ้ จะเอาทั้งน่อง <laughs> ได้มาแต่กระดูก อืม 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 มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ อืม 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 จำจำลงไปเลยค่ะ อืม อืม เปิด อืม อืม อ่ะอ่ะให้เพื่อนๆค่ะ อืม กินเป็นเมี่ยงไก่แล้วค่ะ อืม วันนี้ทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็เลยเลือกเมนูง่ายๆ อยากกินด้วยแล้วค่ะ วันนี้Thitaไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย